ติ๊กต k อกแอปพลิเคชันยอดฮิตที่นำเสนอวิดีโอสั้นๆดูเหมือนจะกำลังเป็นหนามยอกอกสำหรับสหรัฐนะคะติ๊กต k อกนี้ต้นกำเนิดจากบริษัทไบ Dance ของประเทศจีนมีแนวโน้มว่าสหรัฐอาจจะออกกฎหมายออกมาตรการควบคุมห้ามการใช้งานที่ครอบคลุมนอกเหนือไปจากเจ้าหน้าที่ของภาครัฐค่ะซึ่งกฎหมายฉบับที่ว่านี้ก็อาจจะสนับสนุนโดยสสทั้งสองพักก็คือเดโมแครตและริพับลิกัน แต่ TikTok ก็เตรียมที่จะแก้เกมด้วยโครงการ Clover นะคะเพื่อคุ้มครองความมั่นคงของผู้ใช้งาน TikTok ในโยุโรปค่ะหนึ่งวันหลังจากํำเนียบขาวออกมาสนับสนุนร่างกฎหมายที่ยื่นเสนอโดยวุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตและริพับลิกันเพื่อเปิดทางให้รัฐบาลสหรัฐออกคำสั่งห้ามใช้เทคโนโลยีที่กระทรวงพาณิชย์ประเมินว่ามีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติในสหรัฐ TikTok อแอปพลิเคชันสื่อสังคมออนไลน์ของ Bike Dance บริษัทเทคโนโลยีจากจีนเร่งสร้างความเชื่อมั่นโดยประกาศโปรเจกต์ l o v e r ซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกับบริษัทด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลผู้ใช้งาน TikTok ในยุโรปโดยข้อมูลของผู้ใช้งาน TikTok ในยุโรปจะถูกเก็บไว้ที่ศูนย์ข้อมูล2แห่งก็คือดับลินและนอร์เวย์ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปแทนการเก็บข้อมูลที่สิงคโปร์และสหรัฐก่อนหน้านี้ค่ะ มาตรการนี้มีขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานในยุโรปหลังจากมีกระแสความกังวลต่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวในกลุ่มประเทศตะวันตกขณะนี้ t ิ k t o k เผชิญคำสั่งห้ามใช้ในอุปกรณ์สื่อสารของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งในสหรัฐสหภาพยุโรปรและแคนาดาสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มจะใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นต่อแอปพลิเคชัน t i k t o k ที่ถูกนำไปโยงกับการควบคุมโดยรัฐบาลจีน เมื่อทำเนียบขาวออกมาสนับสนุนร่างกฎหมายที่ยื่นเสนอโดยวุฒธธิสมาชิกของทั้งสองพักให้สิทธิกระทรวงพาณิชย์สหรัฐควบคุมและห้ามใช้งานสินค้าเทคโนโลยีที่มองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐในการตั้งกระทู้ถามของวุฒธธิสมาชิกแอปพลิเคชัน t ิกต o k ถูกกยิบยกขึ้นมาพูดคุยโดยผู้อำนวยการ FBI แสดงความกังวลว่า The most downloaded app in the world, one of the most downloaded app in the world, is a social media company, TikTok. Um, could the Chinese government, through its ownership of ByteDance, that owns ByteDance US, if they wanted to, and, and, and ByteDance US were willing to cooperate or forced to cooperate, could, the, could they use TikTok to control data? On millions of users? Uh, yes. Could they use it to control the software on millions of devices given the opportunity to do so? Yes. Could they use it to drive narratives uh, like to divide Americans against each other? For example, let's say China wants to invade Taiwan to make sure that Americans are seeing videos arguing why Taiwan belongs to China and why the U.S. should not intervene? Yes. And I would make the point on that last one in particular that. We're not sure that we would see many of the outward signs of it happening if it was happening. And I think the thing that, the most fundamental piece that cuts across every one of those risks and threats that you mentioned, that I think Americans need to understand, is that something that's very sacred in our country—the difference between the private sector and the public sector—that's a line that is non-existent in the way the CCP operates. This is a substantial national security threat for the country of a kind that we didn't face in the past, so we're still. It's, at the end of the day, it's not about you know some grown man in the middle of the day putting up videos you know that people that have a job shouldn't be putting up, but it's also about all these other things that we've talked about the data, the ability to manipulate information. I would imagine that if, it's probably one of the most valuable surveillance tools on the planet. TikTok 100ล้านบัญชี TikTok บนอุปกรณ์ภาครัฐแต่ถ้าร่างกฎหมาย Restrict Act ที่มีเป้าหมายเพื่อจำกัดภัยคุกคามด้านเทคโนโลยีจากต่างชาติผ่านการพิจารณาก็จะเปิดทางให้รัฐบาลสหรัฐควบคุมและห้ามการใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok ทั่วสหรัฐผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีในสหรัฐประเมินว่าเป็นเรื่องที่ยากมากหากสหรัฐจะห้ามการใช้งานแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมหาศาลอย่าง TikTok So, there are a number of problems that are associated with uh, the government doing that, not the least of which is it's sort of unprecedented in terms of there's been no other app like this that has reached this level of popularity that has suddenly become banned in the United States. So, I think practically uh, it's extremely difficult and probably unlikely. ผู้ใช้งาน TikTok ในสหรัฐมองว่าแอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์มากกว่าเป็นเพียงสื่อสังคมออนไลน์แต่สามารถใช้ช่องทางใช้เป็นช่องทางหาไรายได้ไปจนถึงเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการพูดคุยของกลุ่มคนต่างๆและแลกเปลี่ยนเรื่องราวซึ่งกันและกันค่ะ